มาแกะเปลี่ยน แบตดูว่ามันจะใช้งานได้ไหมครับ Samsung S สิบ อี ผม หลังจาก เสียบไลฟ์นานๆแล้วมันน็อกครับเอาเครื่อง เป่านี่แทบจะไม่ต้องใช้งานมาก เพราะว่ามันกาวหลังมันละลายหมดแล้วครับ แต่เราก็ต้องเป่าก่อน ใช้ลมร้อนละลายกาวมันก่อนครับ ก่อนตัวหนีบนะครับ ใช้ตัวนี้ ค่อยๆแซะลงไป ตัวนี้อาจจะไม่ต้องออกแรงเยอะเพราะว่า ฝาหลังมันโดนความร้อนจนกาวร่อนออกหมดแล้ว ตอนที่ไลฟ์สดนะครับ เปิดไลฟ์สดนานๆ ฝาหลังกาวหลุดหมดแล้ว แต่เราก็ต้อง แซะออกมา ดูว่ามีอะไรบ้าง กาวออกหมดแล้วเราก็ต้อง ถอดน็อตครับ ถอดน็อตออกครับ หลังจากที่เรา แกะแบตเตอรี่ออกมาแล้วนะครับ แงะแบตเตอรี่ออกมาแล้ว ก็จะเหลือสภาพอย่างนี้นะครับ Samsung S สิบ อี ก็จะเอาแบตใหม่ใส่เข้าไป ใส่กาวหน่อย ก็เอาวางลงไปนะครับ ต้องใส่ให้ตรงนะครับ ใส่ไม่ตรงแล้วเดี๋ยวเขี้ยวหัก แล้วก็กดให้แน่นครับ โอเค เราใส่แบตกลับเข้าไปแล้ว ลองกดเปิดดูดิว่าติดไหม กดติดครับ เปิดได้ แบตตัวนี้มีปัญหาครับ แบตนี้มีปัญหา ไฟเกลี้ยงชาร์จไม่เข้า อันนี้แบตเปิดติดนะครับ โอเค แต่ว่าแบตเหลือขีดแดง ต้องปิดไว้ก่อนว่า ปิดเครื่องก่อนครับ แล้วเราก็จะมาประกอบกลับครับทีนี้ ต้องไม่ให้กาวไปโดนเลนส์กล้อง โอเค แล้วก็ต้องใส่น็อตให้ครบตามเดิมนะครับ น็อตตัวสุดท้ายครับ น็อตไม่เหลือนะ ยึดน็อตเข้าไปทุกตัวแล้ว น็อตไม่เหลือ ไม่ได้ทำมาเกิน ก็มาลองเสียบชาร์จดูก่อนครับ ก่อนที่จะปิดฝาว่ามันชาร์จเข้าไหม เพราะว่ามันมีปัญหาชาร์จไม่เข้า ประสบความสำเร็จไปขั้นหนึ่งละ ถือว่าชาร์จเข้าครับแบบนี้ เปลี่ยนแบตเตอรี่ออกครับ แบตเตอรี่มันหมดสภาพ ชาร์จไม่เข้า ก็เลยสั่งแบตใหม่มาเปลี่ยนครับ แกะเปลี่ยนเอง ไม่ยากนะครับ ซัมซุงแค่กล้าลงมือทำ ชาร์จเข้า เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ต้องไม่ให้กาวโดนเลนส์กล้องนะครับ ไม่งั้นแล้ว งานเข้าเลย ถ้ากาวโดนเลนส์กล้อง เรียบร้อยครับ หนังยางรัดไว้หน่อยครับ เหมือนกาวจะ ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่ละ ส่วนกาวที่เลอะๆนี่เดี๋ยวเราก็ค่อยเช็ดออกครับ เช็ดออกง่ายอยู่แล้ว